ในปี 2564 พบว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในกรุงเทพส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับผู้ใช้รถจักรยานยนต์กว่าร้อยละ 89.96 ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการขับขี่เร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด กรุงเทพมหานครขอร่วมรณรงค์ให้สายบิดหยุดคิดก่อนเร่งเครื่อง เพื่อการขับขี่อย่างปลอดภัย และไม่ทำร้ายคนอื่น เพียงปฏิบัติตามขั้นตอนง่ายๆ ลดความเร็วก่อนถึงทางข้าม ทางแยก ถนนขรุขระหรือถนนเปียกลื่น หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้รถขนาดใหญ่ เปิดสัญญาณไฟและดูกระจกมองข้างทุกครั้งก่อนเปลี่ยนเลน และไม่เปลี่ยนเลนกะทันหัน ที่สำคัญต้องสวมหมวกกันน็อก รักษากฎจราจร และขับขี่อย่างมีน้ำใจ เพียงเท่านี้ผู้ขับขี่ก็จะสามารถลดความเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดความสูญเสีย ลดอัตราการบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตให้เป็นศูนย์อย่างยั่งยืน